พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ให้อวยกันให้ผู้บ่สุดยอดเด้อ
เครื่องใหญ่บ่ <laughs> เครื่องมันใหญ่
เพิ่นอวยกันเด้อเพิ่นอวยกันเด้อ
ทางเจ้าภาพยอดช่อฟ้าเพิ่นก็เลยมาถวายยอดช่อฟ้าเนาะเพื่อยกขึ้นหอพระธาตุสีมา
มี
เวลาตอนบ่ายนี้เนาะก็เจริญสุขเจริญพร
ยังเข้ามาใกล้ๆเด้ออยู่นี่เด้อ วิธีการเห็นอาจารย์เนี่ยเข้ามาใกล้ๆนี่ล่ะมาจับจอกันแน่ล่ะ วิธีการเออมันสิเอาแล้ว แล้วเราก็ เดี๋ยวให้ที่ระบาดเป็น
อาญา ข้าแต่ พระสงฆ์องค์ เจ้าภาพยอดซอฟ้า ท่านกิ่งสวรรค์ นางวิไลพร ท่าน ตุ้ยประสิทธิ์ นางเวียงแก้ว ท่านสมชาย นางเม ท่านนางบุญมี ภูมิสวัสดิ์ ท่านกุ้ง กิตพงศ์ ท่านปีโป้ นางปูได้น้อมนำมาแล้ว ซึ่งยอดช่อฟ้า ทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมทั้งเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อขอน้อมถวาย แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงฮับ ยอดช่อฟ้า ทั้งหลายเหล่านี้ ให้เป็นประโยชน์ และความสุข แก่พวกข้าน้อยทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาอนุโมทามิ อาเตรียมตัวหับ
ตาเน จัง
พุทธาปะ
นิโน จะ ธัมมา วัฑฒัน เบิดก่อนเด้อ <laughs> มนต์ได้ขน่อย มนต์เด้อ มนต์ได้ขน่อย สิถ่ายรูป บ่เกินวะ
จาสุจิตตัง พรหมจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธิเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวา ละภันตะเถ ปะทักขิเณ ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตะวัง วิชะโย โหหิ ชะยะสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตะเถ ปะทักขิเณ ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตะวัง วิชะโย โหหิ ชะยะสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวา โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะ ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยะสสุ ชะยะมัง
ເອົາ
ເອົາເດີ ກຽມເດີ ບັດນີ້ເດີ
ເອົາຮອບດຽວ ອັນສູດຊະຍັນໂຕ ຄ່ອຍໆຍື່ນໄປຮອບດຽວ ມັນສຸດ ສູດຍື່ນເອົາ ກະສູດຍື່ນ ຢຸດກະຢຸດ ເຮົາຫາຍໃຈແລ້ວກະຢຸດ ບໍ່ແມ່ນວ່າມັນຂຶ້ນໄປສຸດນະ ຊະຍັນໂຕຍັງບໍ່ທັນຈົບຢູ່ເນາະ ເອົາໃຫ້ມັນຮອບດຽວສຸດໂລດ ຄ່ອຍໆຍື່ນໄປ ເອົາ ສຸດ ຮອບດຽວ ມັນຈະບໍ່ເມື່ອຍ.
ຕໍ່ຍອດນຳຕົວນ້ອຍເດີ ຜູ້ໃດບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່ຖົງກໍໃສ່ບາດກໍໄດ້ເນາະ ຕໍ່ຍອດ ກໍສ່ຳກັບເຮົາໄດ້ໃສ່ຖົງແລ້ວແຫຼະເນາະ.
ສູດ ສູດ
ຊະຍັນໂຕ ໂພທິ
ຍາ ມູເລ ສັກຍານັງ ນັນທິວັດທະໂນ
ເອວັງ ຕະວັງ ວິຊະໂຍ
ໂຫຫິ ຊະຍະສຸ ຊະຍະມັງຄະເລ ອະປະລາຊິຕະປັນລັງ
ສີເສ ປະຖະວິໂປກຂະເຣ ອະພິ
ເສເກ ສັບພະ พุทธานัง ปันโต ปะโมทันเต สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต
จะ สุ
จาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัม
มัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง